เออ
ช่วงนี้ยอดเยิด
เขายอมรับว่าไม่มีเลยค่ะ
เออ
ไอ้ล่าสุด
มีมี
เอาเป็นไงบ้างเพราะว่าเราก็นี่จะเป็นวงการเพลงเป็นตัวเจ้าแม่วงการเพลงเรา
ใช่นี่เลย
ก็เป็นนัก
นักแสดงหน้าใหม่ของวงการ
อืม
ละคร
เอาแล้วเอาแล้วจับพี่ไปก่อนละกันตอนนี้เขาเป็นเขาทำกำลังกำลังทำเรียลิตี้ค่ะ
แสดงบน
อ่า
ใช้งบกี่กี่ร้อยล้านนะ
อ่า
เล่าไปสิ
เออ
ก็ใช้งบหมื่นกว่าล้านเพราะว่าเด็กไม่มาก็เลยทำ
ความต้องอะไรมาวันนี้
ซี จี ไปอวตารไปเลย
ไอ้ไอ้หมื่นคนนั้นที่ออดิ
พอใจยัง
จริงๆจริงๆถามว่าได้เด็กในตามที่เราต้องการแล้วหรือยังหรือว่า
ชั่นอ่ะ เออ
ตอนนี้นะขณะนี้หนูได้แล้วประมาณเอ่อยี่สิบกว่าคน
จากจากกี่หมื่น
หนึ่งหมื่นกว่าคนหมื่นหมื่นประมาณหมื่นสามพันหรือหมื่นสองพันนี่แหละ
หมื่นเนี้ยดูเองหมดเลยปะ
ไม่หมด อ้าวก็ต้องยอมรับกันตรงๆถ้าคุณจะมาคาดหวังว่าอ๋อเวลาสมัครไปหมื่นกว่าคนแหมดูก็ไม่ครบก็ลองเป็นมาเป็นดิฉันแล้วก็มานั่งดูนะคะ
เออ
เขาดูคนเดียว
คือช่วยกันดูทั้งวันออฟฟิศนั่นแหละแต่
ไม่อะไรอ่ะ
เออ
หมายถึงว่าเราก็ดูว่าเออเด็กคนไหนพอไปได้อะไรอย่างเงี้ยเอาเอาตาม sense อะไรเงี้ย
อืม
คุณพี่หมื่นกว่าคนนะเหมือนนั่งหาอะไรในเม็ด เม็ดหินดินทรายเหมือนคัดถั่วเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ไม่แล้วทำไมเราไม่ใช้วิธีการเขย่าเซียมซี
ใช่ อยู่ที่ดวงของท่านอยู่ที่การมูเตลูของท่านอยู่ที่อันดับเลขที่ของท่านว่ามันเข้าตาดิฉันด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออ อ่าอย่างยี่สิบคนที่เราได้มาเนี่ยเขาเราเลือกจากเน้นร้องหรือเน้นแสดงตีลังกา
ไม่เลยหนูเลือกจากการถูกชะตา
เทยา ว้าว
จริงๆส่วนใหญ่เพราะว่าเหมือนแบบพอตกใจใหญ่ไปปะ มึงเลือกแค่นี้ เรื่องมีแค่นี้
อ่ะแม่ยังไงต่อ
เออ
เออ
คือการถูกชะตาของเราเรามีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้ เรามองว่าเออเขาจะให้อะไรกับเรามากได้มากน้อยเพียงใดแล้วก็ดูว่าเขาฟังเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าค่ายเราเปิดกว้างเลยทุกเพศทุกวัย แอล จี บี ที อาร์ เอ พลัส มาหมด
ใช่ค่ะ
ยกเว้นมึงค่ะ
แล้วช่วงอายุเป็นไงบ้างครับพีคตั้งแต่กี่ขวบ
เออ
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนสิบห้าถึงสามสิบห้า
ถึง กี่ปีเอ่ย
เออ
แล้วเรียลิตี้ของเรามันต้องมี mentor มีอะไรไหมคะมิค่ะ
เออ
เดี๋ยวไปรอดูดีกว่าว่ารูปแบบรายการจะเป็นแบบไหน
เออ
ไม่ต้องตกใจไม่ต่างกันมาก
ไปไป
บนโลกนี้เกิดมามีร้อยกว่าปีถ้าจะเอาใหม่มากนะก็อย่าคาดหวัง
เออ
คล้ายๆรายการประกวดทั่วไป
อ่ะไม่งั้นอยากให้พูดใหญ่เข้าไว้
มันมีเปลี่ยนหน้างานเรื่อยๆไหม
เออพี่ไปได้จะเปลี่ยนหน้างานเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงกันได้หมด
พูดให้ใหญ่เข้าไว้ว่ามันจะดูยังไงน่าติดตาม
โอ้ยทำดีอยู่แล้วปกติไม่เคยแบบทำอะไรไม่ดี
เอ อ เพราะว่ารายการพี่มิกชนกับรายการร้องเพลงใหญ่เลย
เออ
อะไรนะคะ
รายการไหนคะ
รายการพี่มิกชนกับมากร
รายการไหนคะพูดได้เลยค่ะ
The Voice The Voice
ไม่เหมือนกันเขาหาเอ่ออย่างนั้นเขาหาศิลปินที่เป็นนักร้องของเราหา trainee หาเด็กออดิชั่นในค่าย
จริงๆตั้งเป้ามาว่าอยากได้แบบสเปคคนไหน
ก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแต่ก็มูตลอดว่าขอให้เด็กหาเงินได้เยอะๆได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากรวยกับเขาบ้าง
ซึ่งหาเงินได้เยอะเท่าคนนี้นักร้องของเรา
ไม่ได้ค่ะ
เอาเฮ้ยแป๊บนึงทำไมปฏิเสธอะไรเนี่ย เขาเครอนนะ
ไม่เขากำลังเป็นดาราใหญ่
หมายถึงว่า
ไม่ใช่เบอร์ใหญ่นะ
ตัวใหญ่ค่ะ
ไม่ได้ตัวใหญ่เดี๋ยวเล่นใหญ่ คือละครเนี่ยซี on air ประมาณ หนึ่งนาทีสองนาทีแต่เล่นเอาให้จำ
เออ
แต่พอเขามีผลงานละครติดกันสองเรื่องเราอยากแต่งเพลงให้เขามาเพื่อจะสานต่อความดัง
เอาเหนื่อยแล้วเมลอนก็เหนื่อยแล้ว
เอ้ย
คือเมลอนยังไม่ได้ไปร้องที่ไหนเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มีภาพยนตร์
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งมีเพลงใหม่
เออ
ไม่มีงานหรือว่าจะไปถึงว่างานจ้างมามัดเมลอน
ไม่รามหนูไม่กล้ารามหนูทำไม่เป็น
เอ้า
เอาแล้วที่เราไปโชว์โชว์อ่ะ
เอามันเป็นยังไง
ไม่คือ
แก
คือจะให้ไปร้องเพลงเดียวแล้วกลับบ้านนอนหรอ คือเราก็ยอมรับเราเป็นคนที่เงินแพงอยู่แล้ว เราจะไม่มีแบบว่าห้าพันเพลงเดียวอย่างเงี้ยไม่มีอยู่แล้วดังนั้นเราก็เกรงใจผู้จัดแบบว่าเออถ้าเขาต้องจ่ายเราแพงเราอยากทำงานให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราที่แบบว่ายังยังทำคอนเสิร์ตแบบมินิคอนเสิร์ตไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่กล้ารับ
จริงๆมีคนจ้างเราให้ไปร้องเพลง
จริงๆมีคนจ้างตั้งแต่วันแรกที่เพลง on air เลยต่างจังหวัดเยอะมาก
เออ แล้วเรียกเงินเขาไปเท่าไหร่
โอ้จำได้ว่าเกือบสองร้อยล้าน
โอ้ ไปร้องที่ไหนดาวอังคารเหรอ
เรียกสูงไว้ก่อน
ใช่เราเรียกเป็นคนเรียกเรียกสูงมากแต่
เรียกดักเหรอ
ทำไมถึงทำไมเราถึงปฏิเสธเพราะทั้งที่โอกาส
ไหนแต่ไร หนูเกรงใจหนูเกรงใจหนูกลัวทำงานไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นงานที่ใหม่สำหรับหนูเกินไปอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าหนูไม่ได้ถนัดด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบ entertain แต่ว่าถ้ามันต้องเป็นงานที่แบบเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบจริงจังอะไรเงี้ยก็แบบเกรงใจแบบผู้จัดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเราไปร้องอะข้ามลิขสิทธิ์ก็จะไปถึงคนแต่งเพลงข้างๆนะ
นี่
ไม่ถึงไม่เคยไม่มีพูดได้เลย
อุ้ย
คือเพลงของเพื่อนแต่ละคนเนี่ยอย่างเราแต่งให้ใช่ปะ
เออ
เวลาคนโทรมาถามว่าอ้าวถ้าสมมติว่าขอเมลอนหน่อยเขาจะมาขอที่เราเราก็บอกไปขอกับคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ๋อแต่งให้ไปเลยยกให้เลย
ก็แต่งให้ไปเลย
จริงๆจริงๆมิกมีการแนะนำเขาไหมว่าจะต้องถ้าโชว์
ตลอด
สี่สิบห้านาทีต้องทำยังไงหรือว่าคิดโชว์ให้
คือพี่มิกจะให้หนูทำให้ได้ทุกวันนี้ก็จะให้แบบว่าเขาบอกหนูว่ามึงก็เริ่มจากทำใน YouTube ไหมเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพูดไปสิ
เมเล่เมเล่เพลงว่าโชว์ของเราอ่ะจะมาในรูปแบบไหนเพื่อให้เพื่อให้ลูกค้าเวลาจ่ายตังค์เขาจะได้รู้ว่าอ๋อโชว์มันจะมาในรูปแบบนี้สี่สิบนาที
เออเป็นเละเพลง เออ ประมาณแบบนี้
present station เหรอ
จะจะ ใช่ก็ลงลง
ใช่
ใส่งาน
ช่องเราไปละ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
YouTube นี่เหรอ
ได้
แล้วเพื่อนทุกคนมีเพลงนะทำไมพี่นัทถึงไม่มีเพลงสักทีอะอันนี้สาม
เออ ถ้าดานี่เมื่อไหร่ถ้าดา
เออเรารอมาก
เขาบอกว่าเป็นโจทย์ที่ยากมาก
ทำไมอ่ะยากตรงไหนติดตรงไหนมันติดตรงไหน
ถ้าดาแปลว่าอะไรเอาตอบหนูมา
ถ้าดา
เปิดไงถ้าดาอย่างเงี้ย
เออถ้าได้
เออ
จบแล้วเหรอ
เออ
อ่ะแล้ว
จบแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยไม่ถึงเจ็ดวิ
ใช่
มาดา
มันเป็นอะไรใหม่
สามารถแต่งได้ไหมถ้า
หนูถามเจ้าของเพลงว่าทาดาแปลว่าอะไร
เออ
ไม่รู้แม่ก็ทาดา
เจ้าของเพลงยังไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วหนูจะไปขยายความในเนื้อเพลงว่าอะไรคน
ๆอ๋อมัน
มันยาก
เข้าใจ
ขยายไม่ได้
เกินไปใช่ไหม
เออ
คือถ้าเขามีแบบไอเดียมากกว่านี้เราสามารถ
มันยากเกินไป
เออแบบทาดาแปลว่าเซอร์ไพรส์ไหมมันบอก
แต่งได้ เออ
ไม่เชิงอ่ะแต่มันคือทาดามันพูดกับหนูแล้วหนูจะรู้ไหมว่าทาดาคืออะไร
คือไม่มีความหมายที่มันชัดเจนก็แต่งเพลงยากหน่อย
แต่เราเป็นนักแต่งเพลงมือหนึ่งนะตอนนี้เราสามารถได้ไหม
ก็จะลองดูถ้าทำได้ก็คงคงเก่งน่าดู
เออ
คงจะได้ชมตัวเองว่าเออเก่งเนาะ
เฮ้ยแต่โชว์ที่มีไปโชว์บนเวที เอ็ม ยู พี มันเริ่ม
อืม
เออเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้จริงเสี่ยว
เป็นแบบว่าไว
ค่ะ
เป็นตำเป็น
รัล
เออไหวลอง
ตำนานหนึ่ง
ไวรัลสุด
ที่ที่มีบอกว่า
ตื่นเต้นมาตื่นเต้นมาตอนโชว์
เออเอาอีกเอาอีก
ทำไมกันพิธีกรกันชอบ
เออ
ว่าร้องไห้น้ำตา
ได้ได้
ใช
ไหลนะคะ
่
คนเธอค่ะ
ไม่มีค่ะนั่งหัวเราะค่ะ
กูไม่ได้ไปด้วยค่ะ
เออ
ดูอยู่บ้านค่ะ
เอาเป็นไงเอาเอาโชว์แรกที่ที่ที่ใส่หน้ากากก่อน
ความรู้สึกความรู้สึก
คือต้องบอกว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่แบบฟุกๆเพราะว่าจริงๆอะโชว์นั้นน่ะหนูยังคิดไม่ออกด้วยซ้ำว่าจะไป
อืม
โชว์อะไรเพราะว่า ด้วยความที่หนูชอบดูโชว์หนูรู้อยู่แล้วว่าถ้าหนูออกมาเฉยๆต่อให้แต่งตัวสวยตายอ่อมคืออ่อมไม่มีอะไรให้มันเซอร์ไพรส์แล้วด้วยตัวเราอ่ะก็ไม่ได้มันมีพลังเสียงหรือมันสามารถแบบฉีกขาดหรือทำอะไรให้มันเวอร์ได้อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
หนูก็เลย จะไปสแกนชุดที่ทำเป็นแบบว่าชุดแรกที่มันเป็น
อ่า
หน้าอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาแบบเห็น
อ่าอ่า
อืม
ก็เลยถามพี่เขาเล่นๆว่าพี่คะสแกนหน้าได้ไหม
อืม
อ่า
ก็เลยบอกเขาว่างั้นสแกนให้หน่อยหนูจะเก็บไว้เล่นๆพอสแกนเสร็จพอด้วยมันเป็นขนาดหน้าเราอะ
อืม
อ่า
แล้วเวลาเราใส่อะมันเกาะหน้าเราพอดีโดยที่มันไม่ต้องมีสาย
อืมอืม
อ๋อเออ
หนูก็เลยเอองั้นก็เลยลองแต่งหน้าเพื่อเอาขึ้นโชว์ดีกว่า
เออเพราะมันพอดีกับหน้าเราเลย
ใช่ก็เลยคิดว่าว่าเออลองเอาขึ้นโชว์เผื่อจะได้โชว์ดูมีอะไรมากขึ้น
เออ
ได้ข่าวว่าคอนเซ็ปต์นี้พี่แคร์ช่วยคิดด้วย
เออ
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ด้วยเออ
กูยังไม่รู้
fake news สุดๆเนี่ย
คือเป็นเรื่องจะเมาเมาได้ไหม
ได้
คือล่าสุดหนูสัมภาษณ์ไปกับเวิร์คพอยต์ว่าปีนี้หนูไม่ได้ดูเลยแต่ว่าหนูก็แบบตอนตอนตอนที่หนูดูหนูมั่นใจว่าเออโอปอได้แน่นอนแล้วก็แต่ระหว่างที่ดูหนูเชียร์มุกเพราะมุกเดินสนุก
อ่า อ่า อ่า
คนก็เลยเมนว่าไม่ได้ดูเท่ากับ
เออ
คืออีนี่ คือไม่ได้ดูจริงๆปีนี้คือทำงานยุ่งก็เลยแบบไม่ได้ดูเลยต้องดูเพราะว่าพี่มิกบอกให้ดูเพราะว่าเขาไปโชว์วันนั้นก็เลยได้
เออ
ใช่
มีโอกาสดูรอบ preliminary
เออ
อ่า
ก็เลยได้เห็นว่าเออใครชื่ออะไรทำเดินยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่มิกจะขึ้นไปร้องเพลงด้วย
เออ ไม่รู้แล้วพี่มิกก็เลยบอกว่า
หรอ
แล้วฉันก็บอกว่าอ้วนพรุ่งนี้ไม่มาเชียร์กูหรอทุกคนหนูไม่ว่างแล้วก็เลยแต่ว่าพวกหนูไปรวมตัวกันบ้านพี่มิกนะในขณะที่เจ้าของเขาไปโชว์อยู่บนเวทีแต่หนูไป
เออ เออ อ่า
เออ
รวมตัวบ้านเขา
อ๋อซึ่งที่บ้านเราก็เตรียมข้าวกับข้าวไว้แล้ว
ไม่ได้เตรียมมามาเตรียมกันเอง
เออ มาเจอกันเองสั่งกับกับข้าวมากินกันเลยอย่างเงี้ยเออก็ไปเชียร์ที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปนั่งงาน
เออ เออ แล้วไอเดียชุดเรามายังไงค่ะคนก็พูดถึงว่า
เออเพราะว่ามันเอาเอา reference
เออ
ชุดอย่าง
มาจาก
ใช่เแรงไหน
reference การแบบ remind ของแบบชุดเก่าๆ
อ๋อ
อืม
อะไรเงี้ยที่เป็นมีม
ก็พยายามแบบว่า เราเราเข้าใจแฟนนางงามเนาะคนดูนางงามอ่ะ
เออเออ
ถ้าสมมติว่าตัวเราเองไม่ได้เต้นเก่งทำขนาดขนาดให้คนว้าวได้อ่ะ เราก็เลยคิดว่าด้วยความเราเป็นเป็น influ อ่ะเรา
อ่า
อืม
ก็เลยอยากได้มีมแค่นั้นแหละ
กำลังจะบอกว่าเราเก่งด้านคอนเทนต์
อ๋อ
ใช่
ถูกไหมยังไงทำไมถึงมีสามชุดนั้น
อ๋อ เออ
ก็มันมีสามช่วง
อยากรู้เอง
มันมีสี่ชุด่สี่ชุด
สี
สี่ชุดสี่
ป่ะ
สี่
ชุดอ่ะเออ
ชุด
คือตอนแรกอยากกระตุกชุด
อ่า
อ่า
อยากกระตุกชุดแค่นั้นเลยแล้วเราก็ไปแบบเออแล้วต้องชุดที่สองอ่ะเราเดินกับน้องแอนอ่ะเราก็เลยจะใส่ชุดอะไรเราก็เลยบอกน้องแอนว่าพี่ขอแต่งเป็นชนิสนะ
เออ อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะนางก็เลยว่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวเราเรามีความรู้สึกว่าเออก็ดูเป็นมีมเพราะว่า
อืม
ได้จับมือกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบ
ก็คือหลายคนบอกว่าเอ้ยเป็นการแบบแซะหรือเปล่า
อุ้ย
เขาออกมาชาวเน็ตนะ
คือจะบอกว่าทุกชุดที่เอามาเว็บแรกคือคนจำได้เพราะว่ามัน
แรงมาก
iconic
อ่า
อืม
มันมันมันคือ pop culture อย่างชุดที่หมอสว่า เมื่อหลายปีที่แล้วคนไม่ชอบ
อ่า
อืม
คนเห็นปุ๊บคนไม่ชอบแต่ต้องต้องบอกว่ายุคนี้ยังไงคนก็ชอบเพราะว่ามันติดตามมัน iconic จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จดจำ
อืม
เออ
แรงไหน
ใช่
แต่คนก็ชื่นชมว่าแบบว่าวันนั้น performance ก็คือเลิศ
อืม
การวิ่งออกมาแก้พงแก้ผ้าข้างเวทีกับคนดูแล้วก็เปลี่ยนชุด
เป็นกำไรกับคนที่ซื้อบัตรค่ะ
เป็นกำไร
แถวหน้าที่ได้เห็น
ใช่แถวดีแถวข้าง
แถวหน้าที่ได้เห็น
แถวสอง
เลยค่ะ
เออ
แถวสอง
แถวสองที่แก้ผ้าไปเลย
แล้วมีโอกาสได้ไปเวทีไหนอีกไหมหลังจากนี้
เออ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ้าว
มากไปกว่านั้น
เอาได้ข่าวว่าเอแคร์ก็จะมีโชว์
เออ ยังไงยังไง
อ้าวแป๊บนึงเมื่อกี้บอกไม่รับงานโชว์อยู่ดีมีโชว์แล้ว
อ้าว
เขาบอกให้มีก็มีได้เลย ก็จะมีโชว์ไปเขาแล้วเราวาดรูปค่ะเราก็รูปต้นไม้เราก็รูปหัวใจก็โชว์รูปกับน้องช้าง
เออ
เร็วๆนี้ค่ะ
หรอ ที่ไหนที่ไหนคะไอ้แค
บ้านช้างพัทยาค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นการกุศลเลย
เขาพูดมาก็เลยคิดขึ้นมาตอนนี้เลย
อ่ะพี่แคร์บ้านบ้านเป็นไงบ้านคะตอนนี้
อ่ะแต่ล่าสุด เออ
home tour เสร็จหรือยัง
ผมทัวร์เสร็จแล้วค่ะวันนี้ก็อย่างก่อนจะมางานนี้ก็ถ่ายงานที่บ้าน
พาเข้าโค้งแล้วเนอะ
เออ
คนก็มากันเยอะมากเลยน้องแบบพีพีบิวกิ้นก็มาเลย
ได้ข่าวว่าจะเตรียมซื้อบ้านหลังใหญ่หลังหลังหลังที่สอง
หลังไม่หลักหลักสอง
ค่ะใช่ค่ะก็เร็วๆนี้ก็จะมีแผนซื้อบ้าน
ซึ่งซื้อเงินสดด้วย
ที่หลัง
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเงินผ่อน
เอาเราไปออกรายการว่าเราชอบซื้อเงินสด
<laughs> เพราะว่าหมดแล้ว ตังค์หมดแล้วค่ะ
เออ
ก็บอกให้หนูซื้อหนูก็พูดให้หนูซื้อเนี่ย
มันไม่ได้หน้าเหมือนนายหน้าเลยเราจะมาตัวแทนมันด้วย
เออ
เดี๋ยวไปคอยตาม
เออสรุปสรุปซื้อไหมหรือว่าไม่
เออค่ะ ยังแต่ว่า
อ้าว
แต่มองมองว่าการสร้างออฟฟิศมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีออฟฟิศเพิ
อ๋อ
แล้วพีพีบิวกินมาจริงไหมเมื่อกี้
่ม มาจริงมาจริงมาเมื่อเช
มาจริงใช่ไหม
มาที่บ้านเลย
้า คน ก็เลยคือแต่ก่อนเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองบ้านหลังใหญ่แล้วนะแต่พอแบบพีพีบิวกินมาแล้วมีเขามีทีมงานมาแบบเกือบร้อยคนอ่ะ
โอ้
คือบ้านเรากลายเป็นหลังเล็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราอยากมีออฟฟิศใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เราถ่ายรายการอะไรคะทำไมเขาทีมงานเยอะขนาด
โหนกระสือค่ะก็รอดูกันเร็วๆนี้เลย
แล้วมีเขามาร้อยคนมาทำอะไรอ่ะเขาพูดอย่างเดียวเหรอ
มาพูดคุยมาพูดคุย
พูดคุยดูภาพรวม
ให้ให้กำลังใจภาพรวม
คุยให้กำลังใจ
ตกใจเหมือนโดนรวบไหมครับตอนนั้นแบบเข้ามาเป็นร้อยคนอย่างเงี้ย
เขาค่อนข้างตกใจค่ะนึกว่าเราไปโกงเงินใครมาหรือเปล่าอะไรก็ทวงอะไรอย่างเงี้ยก็แอบตกใจค่ะ
เออตั้งแต่ต้นมานี่คือตอนนี้
มีอะไรเป็น
เออมีอะไรจริง
เป็นจริง
เออ
จริงหมดเลย
แป๊บหนึ่งนะ
อ่ะแล้วเรื่องคอนเสิร์ตดีกว่าคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตดีกว่า
โอ้คอนเสิร์ต
เออเออเนี่ยดูไปอันนี้หน่อย
เออ
ราชมังราชมังยังไง
เออคอนเสิร์ต
เออให้มันพูดหน่อย
จริงไหม
ว่าราชมัง
แจกเออ
คอนเสิร์ตเรื่องจริงยัง
มาแล้วลงมาเลย
เมื่อกี้คนเปิดฟังไปสิบนาทีอีดอกนั่งกอแล้วมาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
ฟัง
อันนี้เรื่องจริงยัง
ก็ฟังเป็นบันเทิงไปกินข้าวไปฟังไปแต่ว่าสามสิบเอ็ดตุลานี้ว่างกันหรือเปล่า
อะไร
เรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของฮิวหวี
หาย
เป็นงานจัดเรียกว่าฮิวหวีครั้งที่สองค่ะ
หาย
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเราเตรียมงานกันอย่างไม่ได้หนักหน่วงอะไรมาก
ชิวๆ
ชิวๆนะคะแล้วก็เป็นอย่างนี้ปกติเราอยากแต่งตัวช่วงฮาโลวีนซึ่งเมืองไทยเนี่ยมีสถานที่เราแต่งตัวน้อยมากจะแต่งไปเข้าสารก็ไอป้าข้างบ้านถูกไหม
ใช่ เออ
อ่า
นี่แหละจะเป็นจุดหมายที่ให้คนให้ทุกคนแต่งตัวแล้วก็มาปาร์ตี้พร้อมกันนอกจากการเป็นคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อลังการตระการตาแล้วเรายังอุ๊ยแอนเพื่อนฉัน
เออ
เรียนด้วยกันมา
เออ
เห็นหรอ
เออ
เป็นมีมนะเป็นมีมนะ
แอนอยู่ตรงนี้นะ นั่นแหละก็
ก็จะบอกว่าเนาะ
ตกใจมาก คือแอร์จิราพรสุมโน อยู่ตรงนี้ได้ยังไง งงมากนั่นแหละค่ะก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นปาร์ตี้ด้วย
แล้ว ใช่แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆคือจะบอกว่าที่อยากคนแต่งตัวกันเข้ามาเพราะว่า ฮิวเอ่อฮิวหวีเราที่จัดงานฮาโลวีนอ่ะเวลาคนที่แต่งตัวเข้ามาก็จะมีรางวัลด้วย
ใช
แล้วใน part ของเรื่องโชว์ล่ะคะแม่เขาก็คาดหวังนะคะ
่
ก็เอา เอ็ม ยู ไปโชว์เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่พี่นัทยัง
โชว์เดิมเลย
เออ
ไม่มีเพลงเลยนะพี่นัทนิสายยังไม่มี
เอาละ
เออ
เพลง
ก็นี่แหละก็จะเป็นไฮไลท์เด็ดในงาน
เออหรือเปล่า
และหลายคนที่รอฟังเพลงท้าดานะคะคือแต่ละคนก็ต้องมีโชว์ของตัวเองเนาะ
อ่า
ซึ่งพี่นันที่สามวันนี้ก็จะมีโชว์ของตัวเองเช่นกันท้าดาอาจจะเป็นหนึ่งในโชว์หรือเปล่าหรืออาจจะไม่เลยก็แล้วแต่
แล้วไม่มี
ลองซื้อบัตรไปดูก่อน
เออเดี๋ยวจะขายบัตรเร็วๆนี้
ลุ้นว่าพี่นัทจะร้องไหมถ้าไม่ร้องก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ถือว่าน่ารัก
เดี๋ยวค่อยมาไหวหวังกันปีหน้า
เออ
ไม่แต่สามเอ็ดนี่คือตรงกับคอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ตกันนะ
เออ ใช่ค่ะแล้วทำไมคะ
เออ เราสู้ไหม
กดดันไหมไม่
กังวลไหมกังวลไหม
ไม่ไม่กดดันเพราะ
สองดารา
ธรรมดา
เราคิดว่าแบบ
เรามีความรู้สึกว่า
คนละ target อ่ะ
คนละ target อันนั้นเขาไม่เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรไปเสพศิลปินแต่ของเราอะร่วมร่วมมัน
เอ อ อ่ะเป็นแฟชั่นได้
เออ
ร่วมมัน
อะไรได
อ่า
้
enjoy ปาร์ตี้
เอ ออะไรคือไฮไลท์เด่นเหรอคะก็
ใช่
เออ
จริงๆไฮไลท์ก็จะเป็นในส่วนของแขกรับเชิญ
แป๊บนึงมันมันไม่ได้ถาม
มันมีกับค่ะหมายถึงหมายถึง
มันชอบ ชอบผับเพอร์เจอร์อ่ะ
เออ เออเอออ่า
ไม่แต่จริงๆเอแคร์กลัวไหมว่าจะสร้างตำนานเหมือนตอนมันเกิดเราที่ตามหาว่าใครขี้ในงานเรา
ไม่มีไม่มี
แล้ว เออมา
หลัง
แป๊บนึงนะ
มา
คนอื่นสัมภาษณ์ไม่เห็นมีหมาเลยอ่ะ
ว้าว
หลังๆปล่อยคอนเทนต์ที่นี่คือแบบทุกทุกคอนเสิร์ตทุกงาน
เออจริงๆเรากังวลเราตามหาไหมว่าตกลงใครเป็นคนปล่อยสิ่งนั้นไป
คือต้องยอมรับว่าเขาจะชอบมีเซ็กเขาจะขี้ง่าย
เออ อ่า
ทุกปาร์ตี้จะมีเรื่องของขี้
ว่า อ่า
แล้วดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าอย่างงานหนูเนี่ยเราเขาเรียกว่าเป็นตาบาปมา
ปิงปอง
ว่าว่าว่าพี่ปิงปองเป็นคนอึในในบ่อน้ำจนพี่ปิงปองต้องไปบนกินเจสิบสี่วันให้คนลืมเรื่องนี้
เออไหม อ่า
เออ
เขาบนจริงจังเลยจริงเรื่องจริงนะ
เขาบนจริงจังเพราะเขาบอกว่าภาพลักษณ์เขาเสียมาก
เขาบนจริงจังเลยว่า เออแล้วคนเชื่อว่าเขาอึอ่ะ
เกิดมาไม่เคยคิดจะขี้แล้วเขา
อ่าแล้วจริงๆเขาคือ
เออ ไม่มีคน
ถูกไหม
ไม่ม
อึในีงานหนูอ่ะไม่มี
เออห่วงสระเฉยห่วงบ่อ
ก็เลยห่วงตา
อ่ะแล้วเห็นพี่นัท
แค่นั้นเลย
มี
มีจริงไหม
ในงานพี่นัทน่ะมีจริง
หรอ
เออมันออกมาเป็นก้อนเลย แล้วพุ่ง
ไม่ก้อนไม่ก้อน
อาจจะเป็นน้ำ
ดาวหางฮันเล่
เยี่ยมมาก
อ่ะแล้ววันที่สามสิบเอ็ดนี้มันจะมีตำนานอย่างนี้อีกไหม
สามสิบเอ็ดนี้อาจจะไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ให้ทุกคนใส่แพมเพิร์สหรือว่ายังไง
เออ standby แพมเพิร์สไหม
ก็รบกวนสปอนเซอร์เป็นเพิร์ดเนาะ
เออ เออเข้าได้เลยเข้าได้เลยอันอันกลับมาผลิตได้เลย
อ่าเขาได้แจกหน้างานเนาะ เออ
อยากให้เชิญชวนพวกแมลงหน่อยครับ
นะคะ
เออมาแล้ว
ก็สำหรับพวกแมลงเก้งนะคะก็
โอ้ยเก่งของเขาเก่งเก่งครับ
เก้งครับ
เออ เป็นลูกแล้วเออ
ถ้าถ้าอยากมาปาร์ตี้นะครับก็มารวมตัวกันได้นะครับก็มีห้องมืดให้แน่นอนครับ
จัดที่ไหน
เราจะย้อนบรรยากาศลำสาลีมาให้เลยครับแล้วก็
จัดที่ไหนจัดที่ไหน
ที่ไหนคะ
อะไรนะคะ
จัดที่ไหน
ราชมัง
ตอนนี้เราเรากำลังดูอยู่ว่าราชมังคลาหรือว่าจะเป็น Impact Arena หรือว่าจะเป็น
เออ
ไบเทคบางนา
เออ
กำลังรอสถานที่อยู่รอรอเซอร์ไพรส์เรื่องของสถานที่เอาละกันนะคะหรืออาจจะไม่มีงานนี้เลยก็ได้นะคะแต่แกก็ให้รอกันดีกว่าค่ะ
อ่า
พี่พี่สื่อต้องยังไงคะ
อะไรนะคะ
พี่พี่สื่อมีโซนเฉพาะไหมคะโซนห้องมืด
มี มีมีแน่นอน
เพราะแต่คนกังวลบัตรว่ากลัวบัตรกดไม่ทัน
โอ้ทันแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องบัตรจะว่าจะซื้อไม่ทันกูจะโซเอาภายในสามนาทีค่ะ
เออ
สี่เดือนก็น่าจะยังไม่หมดค่ะแต่ก็อยากให้ซื้อกัน
บัตรผีบัตรผีเขาบอกมันจะมีบัตรผีรอบเลย
อ๋อไม่ต้องกลัวค่ะ
อุ้ยบัตรผีระวังนะคะ
เพราะบัตรผีมาจากพวกเราอยู่ดี
เออระวังบัตรผี
ถ้าอยากได้อยากอยากได้ราคาส่งราคามาทางเราเลย
ใช
เออทางเราเล่ย
แต่ปีที่แล้วมันมีการซื้อบัตรไปโกงราคากันในทวิตเตอร์
อ่า
เราจะเรามี
นะ
มันเซอร์ไพรส์กับมันเซอร์ไพรส์กับเรามากับงานที่เราชอบตอบรับขนาดนี้แล้วมีคนซื้อไปส่งราคาเพื่อที่
การจัดการยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่า
จะ
ดีใจ
รู้สึกว่าอุ๊ยแสดงว่าเราประสบความสำเร็จ
อ่า
บัตรเราขายเก้าร้อยนะคนไปโกงราคาเหลือร้อยห้าสิบอ่ะ
ใช่นี่งงมาก
เออ
คนโกงราคาเป็นเป็นร้อยห้าสิบไปเลย
on sale ไปเลย
เออ
ก็ดีใจ
แบบว่าใจเนาะ
แป๊บนึงอ่ะกลับมางานจริงๆแล้วที่สำเร็จเนี่ย
มีจริง
มีจริง
โอเคโอเค
จริงสามสิบเอ็ด
สบายใจแล้วจะได้ตัดอันนี้ลงได้
เออ
อ่า
ง่าย
เออมีมีอยากให้มากันนะคะก็ภายในงานสนุกแน่นอน
โอเค
นี่อ่าค่ะ
ค่ะ เพลงเมลอนช่วงนี้ก็ยังดีอยู่ค่ะ
ไม่มีใครถาม
เราเป็นนักแสดงเราต้อง
ไม่มีใครถามจริง
ใจซ่อนรักช่วงนี้ฝากดูกันด้วยนะคะ
อ่า
เพจที่ซูก็ดี
ทองประกายแสดอะทองประกายแสด
เอาไปแต่ล่ะ
แล้วก็ทองประกายแสดทางช่องวันด้วยค่ะ
นี่
แล้ว
แล้วก็
ภาพยนตร์จะมีไหม เร็วๆนี้
สิงหานี้
เออ
อังคารคลุมโปง
เออ
มีเอแคร์หรือเปล่าไปรอดู
เออ
มี
เอ๊ะ
มีนะคะฝากด้วยค่ะแม่แม่
มีผลงานแน่นมากเลยอ่ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะ
อ่า
แคปลง TikTok เยอะๆนะ
อ่า เก็บไมค์เลยค่ะเดี๋ยวไอ้แคร์ไม่อยู่เลย
ขอบคุณ